เรื่องราวที่ผมจะเล่าในคลิปนี้ เป็นเรื่องราวของคุณเอกที่ได้รับฟังมาจากคุณลุงท่านหนึ่ง และคุณเอกก็ขออนุญาตนำเรื่องราวสุดหลอนนี้มาแบ่งปันกับพวกเราให้ได้ฟังกัน เรื่องราวที่อาจจะทำให้คุณต้องคิดใหม่เกี่ยวกับสิ่งที่มองไม่เห็นรอบๆตัวเรา และความหมายของความกลัวที่แท้จริง เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อหลายปีก่อน คุณเอกซึ่งตอนนั้นยังเป็นหนุ่มไฟแรง ได้มีโอกาสไปทำงานอยู่แถวแถบย่านชานเมืองแห่งหนึ่ง ชีวิตในตอนนั้นเรียบง่าย แต่ก็มีเรื่องให้ต้องปวดหัวอยู่บ้าง โดยเฉพาะเรื่องอาหารการกินยามดึก ที่ทั้งหาร้านยากและต้องเผชิญกับความเปลี่ยวของถนน คุณเอกมักจะไปฝากท้องมื้อค่ำที่ร้านข้าวต้มเล็กๆแห่งหนึ่งเป็นประจำ ร้านนั้นไม่ได้ใหญ่โตอะไรนัก เป็นเพียงเพิงไม้เล็กๆริมทาง แต่ให้บรรยากาศที่อบอุ่น และเต็มไปด้วยเรื่องราวของผู้คนยามค่ำคืนที่แวะเวียนมาพักพิง และที่ร้านข้าวต้มนั่นเอง คุณเอกได้พบเจอกับคุณลุงท่านหนึ่ง คุณลุงแกเป็นลูกค้าประจำเหมือนกัน ดูจากเสื้อผ้าที่สวมใส่แล้ว ก็น่าจะเป็นพนักงานโรงงานแถวนั้น ที่ทำงานกะดึกไม่ต่างกัน แกมีท่าทางใจดี ใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มจางๆ พูดจาเรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยความอบอุ่นและความสุขุมที่สัมผัสได้ ทั้งคู่มักจะนั่งโต๊ะใกล้กัน ได้ยินเสียงอีกฝ่ายพูดคุยกับเจ้าของร้านบ้าง หรือพูดคุยกับลูกค้าคนอื่นๆบ้าง จากนั้นไม่นาน บทสนทนาก็เริ่มขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ จากเรื่องดินฟ้าอากาศ ไปจนถึงเรื่องงาน เรื่องชีวิตประจำวัน และความยากลำบากของการใช้ชีวิตในยามค่ำคืน ทั้งคู่คุยกันถูกคอ และสนิทสนมกันในระดับหนึ่ง จนเป็นเรื่องปกติที่เมื่อคุณเอกไปที่ร้าน จะเห็นคุณลุงนั่งรออยู่แล้ว หรือถ้าคุณเอกไปถึงก่อน คุณลุงก็จะมาถึงไม่นานหลังจากนั้น บรรยากาศการสนทนาระหว่างข้าวต้มร้อนๆยามดึก กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันไปโดยปริยาย มันเป็นช่วงเวลาสั้นๆ ที่ทั้งสองได้แลกเปลี่ยนเรื่องราวกันก่อนที่จะแยกย้ายกลับที่พัก ไปเผชิญกับความมืดมิดเบื้องหน้า และในคืนหนึ่ง หลังจากที่คุณเอกบ่นเรื่องต้องขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านดึกๆ ผ่านเส้นทางเปลี่ยวๆ ที่มองไม่เห็นแม้แต่เงาของใคร ให้คุณลุงแกฟัง คุณลุงแกได้ฟังแล้วก็ถอนหายใจออกมาเบาๆ พลางจ้องมองหน้าคุณเอกด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกบางอย่าง ที่ยากจะอธิบายได้ อาจจะเป็นความเข้าใจ ความเห็นใจ หรืออาจจะเป็นความหวาดกลัวที่ถูกเก็บงำไว้ข้างใน จากนั้นเรื่องราวทั้งหมดก็เริ่มต้นขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องราวที่คุณลุงเองก็คงไม่ลืมไปชั่วชีวิต คุณลุงเล่าว่า ย้อนไปเมื่อสมัยแกยังหนุ่ม ยังเป็นแค่พนักงานโรงงานคนหนึ่ง ที่เพิ่งได้งานใหม่ในแถบสระบุรี เพื่อความสะดวกในการเดินทางและประหยัดค่าใช้จ่าย แกจึงจำเป็นต้องเช่าหอพักอยู่ หอพักนั้นเป็นห้องเช่าเล็กๆที่ไม่ได้หรูหราอะไรนัก แต่ก็พอจะใช้ซุกหัวนอนได้ ซึ่งหอพักกับโรงงานที่แกทำงานนั้น มันตั้งอยู่ห่างกันพอสมควร ประมาณ10กว่ากิโลเมตรได้ และที่สำคัญที่สุดคือ เส้นทางที่ใช้สัญจรนั้น เป็นเพียงถนนลาดยาง2เลนแคบๆ ที่ขนาบข้างไปด้วยป่ารกทึบสูงท่วมหัวทั้งสองข้างทาง ไม่มีเสาไฟทางแม้แต่ต้นเดียวตลอดเส้นทาง ทุกคนลองจินตนาการดูสิครับว่า พอตกกลางคืนเมื่อไหร่ ถนนเส้นนั้นทั้งเส้นจะดำมืดสนิท ราวกับถูกกลืนกินไปในห้วงแห่งรัตติกาล มีเพียงแสงไฟดวงเล็กๆจากมอเตอร์ไซค์คันเก่าๆของคุณลุงเท่านั้น ที่แหวกความมืดนั้นไปได้ในแต่ละคืน คุณลุงต้องทำงานเข้ากะดึกเป็นประจำ เลิกงานก็ประมาณตีสองตีสาม ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่โลกภายนอกนั้นเงียบสงัดที่สุด เสียงจักจั่นเรไรในป่า ดังระงมแข่งกับเสียงเครื่องยนต์เก่าๆของมอเตอร์ไซค์ และแน่นอนว่าแกก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์คันเดิม ฝ่าความมืดและความเปลี่ยวจับใจ กลับไปที่หอพักทุกคืน โดยไม่มีเพื่อนร่วมทาง ก่อนที่คุณลุงจะมาเจอด้วยตัวเอง แกเล่าว่า แกได้ยินพวกรุ่นพี่ที่โรงงานพูดกันหนาหูอยู่แล้ว เกี่ยวกับความเฮี้ยนของถนนเส้นนี้ โดยเฉพาะตรงโค้งหักศอก ที่ชาวบ้านแถวนั้นเรียกกันติดปากว่าโค้งร้อยศพ เพราะมันเป็นโค้งอาถรรพ์ที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปนักต่อนักแล้ว ด้วยอุบัติเหตุร้ายแรงที่เกิดขึ้นบ่อยจนน่ากลัว เสียงร่ำลือมันมีอยู่สารพัดรูปแบบ บางคนก็บอกว่า ดึกๆเคยเห็นเงาคนยืนอยู่ข้างทาง พอไฟหน้ารถสาดไปถึงก็หายไปราวกับไม่เคยมีตัวตน บางคนขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ดีๆ เหมือนมีอะไรหนักๆมาถ่วงท้ายรถ จนรถแทบจะเสียหลัก แต่พอจอดดูก็ไม่เจออะไรเลยสักอย่าง หรือบางทีก็ได้ยินเสียงเหมือนคนแก่กระแอมไออยู่ในป่าข้างทาง ทั้งๆที่ตรงนั้นไม่มีบ้านคนเลยแม้แต่หลังเดียว เป็นเสียงที่ลอยมาตามลมในความมืด ทำเอาหลายคนต้องเร่งเครื่องหนีสุดชีวิต คุณลุงเองก็เคยเจอลางบอกเหตุเล็กๆน้อยๆก่อนที่จะมาเจอแบบเต็มๆตากับตัวเอง แกเล่าว่า บางคืนลุงก็รู้สึกแปลกๆขี่ผ่านโค้งนั้นทีไร รู้สึกเหมือนมีคนมองอยู่ตลอดเวลาจากในป่ามืดๆขนแขนมันลุกเกลียวขึ้นมาเฉยๆ ทั้งที่อากาศก็ไม่ได้หนาวอะไร หรือบางทีไฟหน้ารถก็กระพริบ ติดๆดับๆเฉพาะตรงโค้งนั้น ทั้งที่เครื่องยนต์ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร พอพ้นโค้งไปไฟหน้ารถก็กลับมาเป็นปกติ สว่างจ้าเหมือนเดิม มันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนบางอย่างที่ธรรมชาติกำลังบอก แต่คุณลุงก็พยายามคิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเป็นอาการของรถเก่าๆเท่านั้น ช่วงเดือนแรกของการทำงานผ่านไปอย่างราบรื่น ไม่มีเรื่องผิดปกติเกิดขึ้นเลยสักครั้ง คุณลุงก็ใช้ชีวิตปกติไปวันๆทำงานเลิกงานกลับหอพัก พยายามไม่คิดอะไรมากกับการต้องผ่านทางเปลี่ยวๆนั้น แต่ลึกๆในใจแล้ว ก็อดระแวงไม่ได้ จนกระทั่งคืนหนึ่ง ที่ความธรรมดาที่แสนจะคุ้นชินมันได้แตกสลายลง ในขณะที่คุณลุงกำลังขี่รถกลับหอพักตามลำพังเช่นเคย ความเงียบสงัดรอบตัว ถูกกดทับด้วยอากาศที่เย็นเยือกแปลกๆราวกับมีลมเย็นจัด ที่มองไม่เห็นพัดผ่านลากไปทั่วทั้งตัว เมื่อมาถึงช่วงโค้งร้อยศพ คุณลุงก็สังเกตเห็นแสงไฟท้ายสีแดงดวงเล็กๆของมอเตอร์ไซคันหนึ่งอยู่ข้างหน้าไกลลิบๆคุณลุงจำได้ว่า ไฟท้ายนั้น มันคือไฟท้ายของมอเตอร์ไซค์ Honda Wave รุ่นเก่าสีแดงสด ที่ขี่ไปข้างหน้าอย่างช้ามาก ช้าจนผิดปกติ ราวกับรถกำลังจะหมดแรงหรือคนขี่กำลังจะหลับใน หรืออาจจะกำลังเพลียจัดจนไปต่อไม่ไหว ตอนแรกที่ลุงเห็นไฟท้ายแดงๆก็ไม่ได้คิดอะไรมาก คงคิดว่าเป็นพนักงานกะดึกเหมือนกัน แต่ที่มันแปลกก็คือ ต่อให้ลุงเร่งเครื่องเข้าไปใกล้แค่ไหน ปรากฏว่าเหมือนระยะห่างมันเท่าเดิม เหมือนเขาไม่ได้ขี่หนีแต่เราก็ไม่สามารถไล่ตามได้ใกล้ขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียว จนกระทั่งตัดสินใจเร่งเครื่องแซงนั่นแหละ ถึงได้รู้ว่าทำไม จังหวะที่รถตีคู่กัน ลุงไม่ได้มองเต็มๆตา แค่หางตามันเหลือบไปเห็น แต่มันกลายเป็นภาพที่ฝังใจไปจนวันตาย คุณลุงบอกว่า ภาพที่เห็นตรงหน้าในแสงไฟสลัวๆ คือผู้ชายที่ขี่มอเตอร์ไซคันนั้น ใส่เสื้อยืดสีขาวเก่าๆ กับกางเกงยีนสีซีดๆที่ดูธรรมดาแสนธรรมดาจนน่าตกใจ แต่สิ่งที่ทำให้คุณลุงหัวใจหยุดเต้นและลมหายใจสะดุดไปชั่วขณะก็คือ ชายคนนั้นเขาไม่มีหัว คุณลุงบอกว่ามันไม่ใช่แค่ไม่มีหัว แต่มันเหมือนเป็นช่องว่างโบๆสีดำสนิท ตรงที่คอของเราควรจะอยู่ มันมีแต่ความว่างเปล่าที่ดำมืดราวกับหลุมดำ มือที่จับแฮนด์ก็ซีดเหมือนไม่มีเลือดฝาด คุณลุงจำได้ติดตาเลยว่าเสื้อยืดสีขาวของเขามันเปื้อนคราบดำๆเหมือนดินเหมือนน้ำมัน เป็นทางยาวลงมาจนถึงกลางหน้าอก เหมือนคนเพิ่งผ่านเหตุร้ายแรงมาไม่นาน คุณลุงเล่าต่อว่า ตอนนั้นแกตกใจสุดขีด สัญชาตญาณแห่งความกลัวเข้าครอบงำ แกบิดคันเร่งหนีอย่างรุนแรง หนีแบบไม่คิดชีวิต ไม่กล้าแม้แต่จะหันกลับไปมองว่าไอ้สิ่งที่เห็นเมื่อครู่นี้มันตามมาหรือไม่ รู้เพียงอย่างเดียวว่าต้องหนีให้เร็วที่สุด หนีให้พ้นจากสิ่งที่ไม่ควรเห็นนี้ให้เร็วที่สุด พอคุณลุงกลับถึงหอ คุณลุงก็รีบไขกุญแจเข้าห้อง มือไม้สั่นไปหมด ปลดล็อกลูกบิดยังไงก็ปลดไม่ได้ แต่พอปลดได้แล้ว เข้าห้องไปก็ล้มตัวลงนั่งกับพื้นเลย ตัวมันสั่นไปหมดทั้งตัว ควบคุมตัวเองไม่ได้ ภาพมันติดตาไปหมด หลับตาลงก็เห็น ลืมตาขึ้นมาภาพนั้นก็ยังติดตา คืนนั้นทั้งคืน คุณลุงนอนเปิดไฟสว่างจ้า ไม่กล้านอนหลับเลยแม้แต่นิดเดียว ได้ยินเสียงอะไรเบาๆ ก็สะดุ้งโหยงไปหมด คุณลุงบอกว่าแกไม่ได้นอนเลยทั้งคืน พอถึงรุ่งเช้า ก็รีบไปเล่าเรื่องราวที่เจอมาทั้งหมด ให้พวกรุ่นพี่ที่โรงงานฟัง ด้วยใบหน้าที่ซีดเผือด ตัวสั่นเทาจนแทบจะควบคุมตัวเองไม่ได้ รุ่นพี่คนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนเก่าคนแก่ของโรงงาน เคยได้ยินเรื่องราวแปลกๆมาก็มาก พอได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด ก็ทำหน้าเหมือนรู้อยู่แล้ว สีหน้าแกร่งกรำของรุ่นพี่คนนั้น เปลี่ยนเป็นซีดเผือดอย่างไม่เคยเห็นมาก่อน แกเงียบไปครู่หนึ่ง เหมือนกำลังประมวลผลเรื่องราวที่ได้ยิน กำลังปะติดปะต่อข้อมูลบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในความทรงจำของเขา ก่อนที่จะตบบ่าคุณลุงเบาๆ และพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นและจริงจังว่า ไอ้หนุ่มเอ้ย ศพที่เขาเก็บได้ในตอนนั้นน่ะ หัวมันกระเด็นตกไปในพงหญ้าอีกฝั่งเลยนะ กระเด็นไปไกลกว่า10 เมตร กว่าจะหาเจอได้ ก็อีกวันหนึ่งนู่นน่ะ แดดก็ร้อนจัดๆ กว่าจะเอาขึ้นมาได้ก็เน่าเปื่อยไปเยอะแล้ว เขาว่ากันว่า วิญญาณเลยยังหาหัวตัวเองไม่เจอ ยังวนเวียนอยู่แถวนั้นแหละ ยังคงติดอยู่กับที่เกิดเหตุ ไม่สามารถไปไหนได้ เท่านั้นแหละครับ คุณลุงบอกว่าแกขนหัวลุกซู่ไปทั้งตัว ขาอ่อนแรงจนแทบยืนไม่ไหว ความกลัวที่เกาะกินอยู่แล้วยิ่งทวีคูณขึ้นไปอีก และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา คุณลุงไม่กล้าขี่รถกลับทางนั้นคนเดียวอีกเลย ต้องขอติดรถเพื่อนร่วมงานที่เลิกงานใกล้กัน หรือไม่ก็ต้องยอมขี่อ้อมไปอีกทางที่ไกลกว่าเดิมเป็น10 กิโลเมตร ทางอ้อมนั้นเป็นทางที่ต้องใช้เวลามากขึ้น แถมเปลืองน้ำมันมากขึ้น และเหน็ดเหนื่อยกว่าเดิมมาก แถมยังต้องเสียเวลาพักผ่อนไปอีก คุณลุงทำแบบนั้นอยู่เกือบเดือน จนทั้งเหนื่อยล้าและเพลีย ร่างกายมันประท้วงความหวาดกลัวไม่ไหว ในที่สุด แกก็ต้องยอมกลับมาใช้เส้นทางเดิม เพราะทนความลำบากไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว คุณลุงบอกว่าช่วงที่ต้องขี่รถอ้อมเป็นเดือน มันไม่ใช่แค่ไกล แต่มันเปลืองค่าน้ำมันจนแทบจะไม่เหลือเงินเก็บเลย เงินเดือนที่ได้มาก็ร่อยหรอไปกับค่าน้ำมันเกือบหมด เวลาพักผ่อนก็น้อยลงไปอีก เราต้องตื่นเช้าขึ้นไปทำงานให้ทัน เข้ากะดึกก็ต้องกลับดึกกว่าเดิม ไปทำงานก็เพลียๆเบลอๆจนเกือบโดนเครื่องจักรหนีบมืออยู่หลายครั้ง แต่ยังดีที่ยังรอดมาได้ มันเหมือนหนีเสือป่าจระเข้ชัดๆ หนีความกลัวจากผีมาเจอความลำบากที่กัดกินชีวิต ในใจมันก็คิดตลอดนะว่า หรือเราจะกลับไปใช้เส้นทางเดิมดีวะ มันอาจจะแค่ตาฝาดไปก็ได้ หรือไอ้ผีที่ไม่มีหัวนั่น มันอาจจะไปสู่สุคติแล้วก็ได้ แต่พอกลับไปคิดถึงภาพที่เคยเห็น ภาพช่องว่างโบโบสีดำสนิทตรงคอ ขามันก็อ่อนแรงทุกที คุณลุงต้องเผชิญหน้ากับความกลัวและทางเลือกที่บีบคั้นทุกวันคืน ความกลัวความตายกับความกลัวการดำรงชีวิต มันตีกันอยู่ในหัวตลอดเวลา คืนแล้วคืนเล่าที่คุณลุงขี่รถผ่านโค้งนั้นด้วยความหวาดระแวง ดวงตาคอยกวาดมองไปรอบๆตัวอยู่ตลอดเวลา มือก็บีบแฮนด์มอเตอร์ไซค์แน่นจนเจ็บ ปากก็เอาแต่พร่ำบทสวดที่พอจะทำได้ไปตลอดเส้นทาง แต่ก็ไม่พบเจออะไรผิดปกติอีกเลย ราวกับว่าสิ่งที่เห็นในคืนนั้นเป็นเพียงภาพหลอนที่เกิดจากความเหนื่อยล้าและความหวาดระแวงของคุณลุงเอง จนแกเริ่มใจชื้นและคิดไปเองว่า ตัวเองอาจจะตาฝาดไปจริงๆ หรือไม่ก็ดวงวิญญาณดวงนั้นอาจจะไปสู่สุคติแล้วก็เป็นได้ จนกระทั่งคืนวันศุกร์คืนหนึ่ง วันที่ความหวังลมๆแล้งๆของคุณลุง ถูกฉีกกระชากทิ้งอย่างไร้ความปราณี มันเป็นคืนวันศุกร์สุดท้ายของเดือน ซึ่งปกติแล้วโรงงานจะเร่งงานเป็นพิเศษเพื่อให้ทันยอด และคุณลุงก็เลิกงานช้ากว่าปกติเล็กน้อย ซึ่งเป็นเวลาเกือบตี 3แล้วในคืนนั้น ในขณะที่ขี่รถมาถึงโค้งเดิม แกก็รู้สึกได้ถึงความเย็นเยือกที่พัดมาปะทะตัวแกอย่างรุนแรง มันเย็นจนเหมือนมีใครบางคน มาเป่าลมหายใจอยู่ข้างหู หรือไม่ก็กำลังนั่งซ้อนท้ายมาด้วย แล้วทันใดนั้น แกก็ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ของมอเตอร์ไซค์ดังขึ้นอย่างชัดเจน มันดังขึ้นจากข้างตัวแก เสียงนั้น มันเหมือนเสียงมอเตอร์ไซค์เก่าๆ ที่เครื่องยนต์ไม่ค่อยสมบูรณ์นัก เป็นเสียงทุ้มๆต่ำๆที่ดังในระดับเดียวกันตลอด ไม่มีการเร่ง ไม่มีการผ่อน ลุงแกบอกว่ามันเป็นเสียงที่คุ้นเคยเสียยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด คุณลุงตัวแข็งทื่อไปทั้งตัวราวกับถูกสาป ไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัว หายใจก็ยังไม่กล้า หายใจเข้าก็กลัว หายใจออกก็กลัว แกค่อยๆหันหน้าไปมองช้าๆ ภาพที่แกเห็นทำให้เลือดในกายของแก เย็นเยือกจนจะจับตัวเป็นน้ำแข็ง สิ่งที่แกเห็นก็คือ มอเตอร์ไซคันสีแดงเก่าๆกำลังขี่ตีคู่มากับรถของแก และบนเบาะคนขับก็คือ ร่างที่ไม่มีหัวร่างเดิม แต่ครั้งนี้มันแตกต่างออกไปจากครั้งแรกอย่างสิ้นเชิง ร่างนั้นไม่ได้แค่นั่งนิ่งๆแบบหลอนๆอีกต่อไป แต่มันกลับยกแขนขวาที่ซีดเซียวไร้ชีวิตชีวาขึ้นมาอย่างช้าๆ แล้วชี้นิ้วตรงไปข้างหน้า ไปยังความมืดมิดบนถนนเบื้องหน้า ราวกับจะบอกอะไรบางอย่างที่สำคัญอย่างยิ่งยวด คุณลุงบอกว่า ตอนที่เขาชี้นิ้วไปข้างหน้าลุงใจหายวาบเลย เพราะตรงที่เขาชี้ไปมันมืดตื้อ มองไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น ในหัวตอนนั้นก็คิดไปต่างๆนานา ว่าเขาจะชี้ให้เราไปตายหรือเปล่า หรือจะพาเราไปสู่ความตายเหมือนเขาใช่ไหม เหมือนว่าเขากำลังจะสื่อสารกับคุณลุงโดยตรง ไม่ใช่แค่การปรากฏตัวเพื่อหลอกหลอน แต่มันคือ สัญญาณบางอย่างที่ต้องการสื่อสาร สัญญาณบางอย่างที่บ่งบอกว่า ให้คุณลุงรีบไปทางนั้นเดี๋ยวนี้ คุณลุงสติแตกทันทีร้องลั่นออกมาสุดเสียง บิดคันเร่งหนีอย่างรุนแรงแบบไม่คิดชีวิต ไม่สนแล้วว่าข้างหน้าคืออะไร รู้อย่างเดียวว่าต้องหนี หนีให้พ้นจากสิ่งที่ไม่ควรเห็นนี้ให้เร็วที่สุด ตอนคุณลุงบิดหนีสุดชีวิต ลุงไม่ได้มองกระจกหลังเลยเพราะไม่กล้าแม้แต่จะเหลือบมอง แต่เสียงเครื่องยนต์ของเขามันดังอยู่ข้างหูตลอดเวลา ดังชัดเจนราวกับเขากำลังหายใจรดต้นคอ เหมือนเขาไม่ได้ไล่ตาม แต่เหมือนว่าเขากำลังขี่มอเตอร์ไซค์ไปพร้อมๆกับคุณลุง ความรู้สึกตอนนั้นมันเหมือนถูกล่าแบบจนตรอกจริงๆ ไม่มีทางหนี ไม่มีทางรอด หัวใจมันเต้นระรัวจนแทบจะทะลุออกมาจากอก เสียงเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์สีแดงคันนั้นก็ยังคงตีคู่ไล่หลังมาเรื่อยๆอย่างไม่ลดละ ราวกับเงาที่จะตามติดไม่ปล่อย ไม่ว่าคุณลุงจะบิดเร่งไปเร็วแค่ไหน เสียงนั้นก็ยังคงตามติด ไม่ได้เร็วขึ้น แต่ก็ไม่ได้ช้าลงจงห่างออกไป ราวกับมันมีความเร็วเท่ากันกับมอเตอร์ไซค์ของคุณลุง จนกระทั่ง คุณลุงขี่พ้นเขตป่ารกเข้าสู่ย่านชุมชนใกล้หอพัก แสงไฟจากบ้านเรือนเริ่มปรากฏขึ้น เสียงนั้นจึงค่อยๆจางหายไป ราวกับมันมาเพียงเพื่อจะสื่อสารอะไรบางอย่าง และเมื่อหน้าที่สำเร็จ มันก็จากไป ทิ้งคุณลุงไว้กับความหวาดกลัวที่เกาะกินอยู่ในหัวใจตัวเอง เช้าวันรุ่งขึ้น คุณลุงไปเล่าเรื่องนี้ให้รุ่นพี่คนเดิมฟังอีกครั้ง คราวนี้รุ่นพี่คนนั้นครุ่นคิดหนักกว่าเดิม สีหน้าเคร่งขรึม เหมือนกำลังพยายามประติดประต่อเรื่องราวที่ซับซ้อนบางอย่าง ที่แกเคยได้ยินมาก่อนหน้านี้ ก่อนที่จะพูดบางอย่างออกมาช้าๆ โดยน้ำเสียงที่จริงจัง และเปลี่ยนไปด้วยความเข้าใจว่า กูว่านะ เขาไม่ได้จะมาทำร้ายมึงหรอก แต่เขาอาจจะอยากขอความช่วยเหลือ หรืออยากจะเตือนอะไรบางอย่างก็ได้นะ มึงลองคิดดูดีๆ ที่เขาชี้ไปข้างหน้า มันอาจจะไม่ใช่การชี้ทางผีสิง แต่มันอาจจะชี้ไปที่ทางออก หรือที่ที่เขาอยากจะไปก็เป็นได้นะเว้ย คำพูดนั้นของรุ่นพี่สะกิดใจคุณลุงอย่างแรง ราวกับเป็นกุญแจที่ไขความจริงอีกด้านที่คุณลุงมองข้ามไปตลอด คุณลุงนั่งทบทวนเรื่องราวทั้งหมดอีกครั้ง การปรากฏตัวครั้งแรกอาจจะมาจากความตกใจที่ไม่ได้ตั้งใจ แต่ครั้งที่สองนั้น การที่ร่างไร้หัวชี้นิ้วไปข้างหน้า มันมีความหมายซ่อนอยู่อย่างแน่นอน มันไม่ใช่แค่การปรากฏตัวเพื่อหลอกหลอน แต่มันคือการร้องขอ คุณลุงจึงตัดสินใจทำในสิ่งที่ควรจะทำตั้งนานแล้ว ในวันหยุดถัดมา แกไปที่วัดใกล้ๆทำบุญสังฆทานชุดใหญ่ และตอนกรวดน้ำ แกก็ตั้งใจอุทิศส่วนกุศลทั้งหมด ให้กับดวงวิญญาณชายขี่มอเตอร์ไซค์แดงที่เสียชีวิตบนโค้งร้อยศพ ด้วยความหวังที่ว่า สิ่งที่ทำไปให้นั้น จะไปถึงดวงวิญญาณดวงนั้น และช่วยให้เขาสงบลง ช่วยให้เขาได้ไปสู่ที่ที่ควรจะอยู่ หลุดพ้นจากบ่วงกรรมที่ติดอยู่กับถนนเส้นนั้นเสียที คืนวันจันทร์ถัดมา คุณลุงขี่รถกลับหอด้วยใจที่เต้นระทึก ผสมปนเปกันไปทั้งความกลัวและความหวัง มันเป็นความหวังที่ริบหรี่ แต่ก็เป็นเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้แกมีแรงขับเคลื่อนตัวเองไปข้างหน้า พอแกขับมาถึงโค้งร้อยศพที่เดิม แกก็เห็นแสงไฟท้ายสีแดงปรากฏขึ้นที่ข้างหน้าอีกครั้ง แสงไฟสีแดงที่คุ้นเคย แต่ครั้งนี้มันดูแตกต่างออกไป มันไม่ได้ดูน่ากลัวเหมือนเคย แต่มันกลับดูเหมือนเป็นแสงนำทาง วินาทีนั้นใจคุณลุงหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม ความกลัวเข้าครอบงำอีกครั้ง แต่ครั้งนี้แกตัดสินใจทำในสิ่งที่แตกต่างออกไป แทนที่จะบิดหนีอย่างที่เคยทำมาตลอด แต่แกกลับค่อยๆชะลอความเร็วลง พอแกชะลอความเร็ว มอเตอร์ไซค์แดงคันนั้นก็ชะลอตาม ไม่ได้หนี ไม่ได้เร่งเครื่อง จนกระทั่งมาจอดนิ่งๆอยู่ข้างรถของคุณลุง ซึ่งมีระยะห่างกันเพียงไม่กี่คืบ คุณลุงสามารถมองเห็นร่างที่ไร้หัวนั้น ได้อย่างชัดเจนในแสงไฟหน้ารถของตัวเอง คุณลุงบอกว่า คืนสุดท้ายที่เจอกัน ตอนที่เขาจอดนิ่งๆอยู่ข้างๆลุง บรรยากาศรอบตัวมันเงียบสนิท จากที่เคยหนาวเย็นจะเยือกจนขนลุก มันกลับกลายเป็นความรู้สึกนิ่งๆสงบๆที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน เหมือนความทุกข์ระทมที่เคยมีมาตลอดมันได้หายไปหมดแล้ว แล้วอยู่ๆร่างที่ไม่มีหัวนั้น ก็ค่อยๆยกมือทั้งสองข้าง ขึ้นมาประกบกันในท่าไหว้ตรงบริเวณหน้าอก คุณลุงบอกว่าตอนที่เขายกมือไหว้ มันเป็นการเคลื่อนไหวที่ช้ามาก ช้าจนเหมือนเวลาหยุดหมุนไปเลยทีเดียว ทำให้คุณลุงนั้นมองเห็นทุกรายละเอียดของเสื้อผ้าเก่าๆของเขา ที่เคยเปื้อนคราบดำๆ และตอนที่ร่างของเขาค่อยๆโปร่งแสง มันไม่ได้หายวับ แต่มันค่อยๆจาง เหมือนควันที่ค่อยๆลอยหายไปในอากาศอย่างช้าๆ ทิ้งไว้แค่ความรู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูก คุณลุงบอกว่าตัวคุณลุงเองนั้นก็ยกมือไหว้ตอบกลับไปทางน้ำตา และร่างที่คงท่าไหว้อยู่ครู่หนึ่งนั้น มันเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานที่สุดในชีวิตของคุณลุง ก่อนที่ทั้งร่างและมอเตอร์ไซค์สีแดง จะค่อยๆโปร่งแสง และเลือนหายไปในความมืดต่อหน้าต่อตาแก คุณลุงเล่าจบก็ยกแก้วน้ำขึ้นมาดื่มอย่างช้าๆ ดื่มด่ำกับความทรงจำที่ผ่านมา ใบหน้าของแกเต็มไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ทั้งความโล่งใจ ความสงบ และความเข้าใจในชีวิตหลังความตาย ก่อนจะพูดปิดท้ายกับคุณเอกด้วยรอยยิ้มบางๆ ที่เต็มไปด้วยความเมตตาว่า หลังจากคืนนั้น ลุงก็ไม่เคยเห็นเขาอีกเลยตลอดหลายปีที่ทำงานอยู่ที่นั่น ไม่ว่าจะดึกแค่ไหน จะเปี่ยวแค่ไหน ก็ไม่เคยมีอะไรปรากฏให้เห็นอีกเลย เรื่องบางเรื่องนะไอ้หนุ่ม สิ่งที่เราคิดว่าน่ากลัวที่สุด อาจจะไม่ได้ต้องการทำร้ายเราเสมอไป เขาอาจจะแค่ต้องการให้เราช่วย ช่วยให้เขาไปสู่ที่ที่เขาควรจะอยู่ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของโค้งมรณะกับวิญญาณไร้หัว เรื่องราวที่คุณเอกได้รับฟังมา ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามว่า ระหว่างสิ่งที่มองไม่เห็นที่น่าสะพรึงกลัว กับความเมตตาที่ซ่อนอยู่ในหัวใจของเรา อะไรกันแน่ ที่ทรงพลังมากกว่ากัน